สามข้อนี้ที่ทำให้คลิปของเราไม่วิ่งและ เอ ไอ ไม่นำส่งขึ้นฟีด for you อยากรู้กันไหมคะว่า สาม สิ่งนี้คืออะไร แต่ก่อนที่จะไปรับฟังนะคะ ฝากทุกคนกดติดตามเมย์ด้วยนะคะ มาฟังกันเลยค่ะว่า สาม สิ่งนี้คืออะไร สิ่งที่หนึ่งนะคะ คือ ลืมใส่ปกคลิป เอ ไอ ไม่รู้ว่าคลิปของเราทำเป็นคลิปอะไรและแนวไหน และเพื่อนๆเวลามาเจอคลิปเรานะคะ ก็ไม่รู้ว่าคลิปนั้นคือคลิปอะไร เลยไม่มีใครกดดู สิ่งที่สองนะคะคือ ลืมใส่แฮชแท็ก แฮชแท็กคือตัวนำทางและ จี พี เอส ที่จะบ่งบอกให้คนมารู้จักช่องเราและ เอ ไอ นำส่งได้ดี สิ่งที่สามคือ ไม่มีปฏิสัมพันธ์ในห้องไลฟ์และคลิป ยังเป็นอยู่กันใช่ไหมคะ ถ้าเพื่อนๆยังเป็นอยู่ให้รีบมีปฏิสัมพันธ์ เอ ไอ จะได้จดจำว่าเวลาเราเจอคลิปเพื่อน เราดูคลิปจบ เสร็จแล้วกดเม้นต์แชร์ บันทึกเป็นรายการโปรด รีโพสต์ เมื่อเราไปห้องไลฟ์เพื่อน การมีปฏิสัมพันธ์ในการคอมเมนต์ กดใจ กดแชร์ เป็นสิ่งสำคัญเพื่อเปิดค่า engagement ในช่องของเราและช่องเพื่อน สิ่งนี้คือใครทำใครได้ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ เซฟคลิปไว้เป็นรายการโปรด แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ